ด้วย แต่เป็นภาษาญี่ปุ่น
ไปเร็วๆยิ่งไม่มีคนไปเร็ว
แค่มองลุกมองน้อยใจ ใจน้องเราเพียงสงทำตรงตำหาตำโดนมาพวกเขาแล้วข้ามเก็บอะไร อ่อนอ่อนห้องเก็บห้องอ่อนอ่อนอ่อนห้องเก็บห้า ขาดจะ ของเก็บขาดเทีย กฎหมายตามจับเมียนโทษใดกันเนี่ย ระวังอ่อนเทียดองใส่ดองบอก ส่งยิงวอนมาไม่เรื่นนมสาว ที่ชอบดงดาวให้เลิกไปเถอะนะมาเต้นรถแห่ใส่เนยศิริยานะ จะมีความสุขทั้งหญิงทั้งชาย แปลด้วย แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น น้องดาวแจกอีกแล้วค่ะ อา อย่าต่ำกันเด้อ ไปบ่ได้ ตายเยอะๆตายเยอะๆ บัดนี้แดงแก่ลาว ผมยาวสีขาวเฝ้าใจ หมดเรียวแรงโอ้รักมีลูกคอยนั่งพัดยีเอาใจยกเป็นอาชีพ ตาโชว์ตั้งแต่เราโตยังหา
ๆไปเร็วๆยิ่งไม่มีคนเร็วๆ บอกแล้วให้เร็วๆพี่บินไปข้างหน้าวะ ได้มานี่มา อยู่ไหนเร็วๆ ฮะ พี่นายมานี่ พี่นาย พ่อบอกให้ไปจับอยู่นู่น โอ้สั่ง <laughs> พ่อต้องกาม ของน้องดาวอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า อ่า เมื่อกี้ไอ้นี่พระป่าเข้าไปแล้ว ก็เลยต้องให้คอยร้อยแบ่งนั่น
หนีหน่อย ตัวนี้มากกว่าที่สามปีอยู่ กระท่องคำ ตัวตัวที่สองไปเมื่อกี้นี่ งาแดงๆนี่ เอาตัวงาออกกระโบนว่าต้องถาม ดาวมงคล จำชื่อได้ตัวเดียวนึงวะ อาจารย์ เหลืออยู่ตัวที่ ที่ตรงไหน
แม่ เรามาทำบุญแม่ไม่ให้แย่งแม่บอก
เอาไปหากันนี้
โอ้
เอาเลยเอาเลย จับเลยจับเลย
แบงค์แบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่
เดี๋ยวได้ช่วยได้เลย
ออกมาออกมาคนคนเข้าใจนี่
ผู้ได้ได้หามาปันกันเด้อ แบงค์ร้อยก็เอา โอ้ย เอาแบงค์พันก็มีแบงค์ห้าก็มีแบงค์ยี่ก็มี เออครบหมดตัวนี้
พ่อแม่ขยำไงมาเลยนี่
เออ เอาไปเลยเอา เอา ไปหาไปเอามาปันกัน เออเป็นไรเป็นไรเลย ไม่อยากเอาไป
ไอ้พ่อหมุน พ่อหมุน ไม่ แกไปหยิบเอาบนหัวดาว